ข่าวนี้ครับเป็นภาพหลุดแหมอันเนี้ยคือ
ชอบมากพวกภาพหลุดอ่ะ
คือสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยผมพูดเรื่องภาพหลุดของ เอ แปดสิบ เอ เก้าสิบ Samsung
อ๋อไม่ใช่พิตตี้เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่โอ้ย
โธ่
พูดในในในรายการได้ที่ไหนเรานะฮะ ภาพหลุดอ่ะคือผมไปเห็นมานะครับแต่อันเนี้ยเป็นวิดีโอที่เขา render มาจากเมืองนอกนะครับ
ทำไมเวลาผม search เน็ตภาพหลุดไม่เคยขึ้นโทรศัพท์มาเลยขึ้นแต่รูปผู้หญิง
เออผม
เราจะเอายังไงเขาดีครับพี่นัทครับ
ผมกลัวจะเจอผ้าหลุดอ่ะเนี่ยฮะ
ผ้าหลุดเออคุณพิมพ์ผิดหรือเปล่าพิมพ์เป็นผ้าหลุดหรือเปล่านี่ครับนี่คือนี่คือภาพที่ผมเห็นแต่ผมพูดไม่ได้เพราะว่าเราเราเห็นมาแต่เราไม่ไม่สามารถเอามาบอกได้นะครับวันนี้ภาพหลุดออกมาแล้วไม่ไม่ใช่ผลงานผมเพราะฉะนั้นผมพูดได้ครับนี่คือภาพที่ผมเห็นเลยแต่ตัวที่ผมเห็นมันคือ
<laughs> ไม่เป็นภาพหลุด อืม
เอ แปดสิบ ครับมันไม่ใช่ เอ เก้าสิบ ในเนี้ยเขาบอกว่ามันคือ เอ เก้าสิบ ซึ่งผมเดาว่ามันน่าจะเป็น
ไม่ใช่
มันน่าจะเป็นหน้าตาเดียวกันคือสองรุ่นเนี่ยน่าจะหน้าตาเหมือนกัน
หน้าตาคล้ายกัน
คือมันมีกล้องชุดเดียวคุณตี
อืม
แล้วยกตัวฝาหลังขึ้นแบบนี้
ฝาหลังขึ้นได้
แล้วกล้องเนี่ยมันหมุนได้ฟึบ
เชิดมาเป็นข้างหน้า
ใช้กล้องชุดเดียวเป็นทั้งกล้องหน้าและกล้องหลัง
ไอเดียมันมามาจากกล้องโซนี่สมัยก่อนมานะเคยเห็นไหมที่มันตีลังกากลับได้
หรือเปล่า
เออหรือเปล่าหรือเปล่าใช่ไหมกล้องที่เราใช้ดิจิตอลสมัยก่อนมันจะตีลังกากลับอย่าง
จำได้ไหม เอ อ
อ่าอ่า
นี้ได้
ฟลับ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 แน่
แล้วปึ๊บปึ๊บ ใช้สักพักก็ห้อยอย่างเงี้ย
แต่ผมบอกได้เลยนะผมเห็นตัวจริงนะตัวจริงเครื่องจะหนักนิดหนึ่งแต่ว่าไม่หนาเลยนะฮะไม่หนาแบบในรูปนี้นะฮะแล้วสไลด์ปุ๊บนะสไลด์ปุ๊บกล้องพอปัดเปลี่ยนเป็นกล้องหน้ามันมันฟลิปแบบนี้เลย
อืม มันมาอัตโนมัติเลยฟับไม่ต้อง
ใช่ใช่
อ๋อ
เอานิ้วไปเขี่ยนะ
ใช่
มันไปของมันเอง
คือเรากดปุ่มที่หน้าจอว่าจะเอากล้องหน้ากล้องหลังมันก็จะหมุน
ใช่
flip ให้เลยนะครับ
อ๋อ
อันเนี้ย เป็นภาพ render ก็จริงแต่ผมบอกเลยเลยว่าตัวจริงก็อย่างนี้เลยครับ
ใช่
นั่น
เพราะผมเห็นมาแล้วนะฮะ
อ้าวแสดงว่ามันมีจริงแล้วมันไม่หลุดแล้ว
อีกไม่กี่วันนะฮะอีกไม่กี่วันมือถือเครื่องนี้จะมาอยู่ที่เมืองไทยเพราะว่า Samsung เขาจะจัดงานที่ไปที่มี Blackpink มา
ครับ
Samsung เขาจะจัดงานครบรอบ สิบ ปี Galaxy S นะฮะ
อือฮึ
นะฮะในเมืองไทยวันที่
อืม
สิบ เมษายนวันนั้นจะเปิดตัวโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ๆด้วยผมเดาว่าไม่เป็น เอ แปดสิบ ก็ เอ เก้าสิบ นะฮะอันนี้ผมเดา
แอปแบ็คพิงมาด้วยเหรอ
แล้วก็มี Blackpink มาโชว์ด้วยแล้วคนที่พามาพร้อมกับ Blackpink นั่งเครื่องบินมาพร้อมกับ Blackpink เลยคือคุณดีเจโคที่เป็นประธานใหญ่ของ Samsung เลย
โอ
อือฮึ
้
คนที่เปิดตัวทุกครั้งอ่ะที่เดินมาแบบว่า Hello this is Galaxy เอส สิบอะไรเงี้ย
เออ คือเขาไม่พูดภาษาไทยไม่ได้ไงเขาก็เลยเอาแบ็คพิงมาด้วยเพราะว่าเวลาสื่อสารจะได้บอกคนดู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 
ใช่ ใช่ ไอ้ชอบอ่ะชอบของมึง
อันนี้ได้ครับ
ไอ้ชอบชอบของมึง
เขาพูดไทยไม่ได้ไงเขาต้องบอกว่ามาเร็วพอต่อไปดูดูดู
เออ เออ เออ
ให้มาดูไงเขาให้มาดูไง
เออเจ๋งเจ๋งเจ๋ง
ถ้าเอาท่อนเต็มก็มาช่วยกันดู
เออ
เจ๋ง
ดูดู
ดูดูดู
แล้วงานมันนั้นจะมีโชว์พิเศษ Blackpink ด้วยซึ่งเขาให้คนที่ซื้อ
นั่นแหละ
Galaxy เอ ห้าสิบ เอ สามสิบ เนี่ยจับฉลากกันใครโชคดีได้เจ็ดร้อยคนไปดู
อืม ผมฝากชิ้นส่วนไปสักแผ่นได้ไหม
ได้ครับ
เพื่อจะได้สักเครื่อง
ได้ครับ ไม่เอาตัวดูนะจะเอาเครื่อง
จะเอาเครื่อง
เอาเครื่อง
เนี่ย
โอ้ยคนเรานี่งกจริงๆเลยนะฮะ
อ่ะก็รอติดตามนะ
ติดตามได้ครับนะฮะเอเก้าสิบ
สำหรับเอเก้าศูนย์อืม
ผมพูดเลยแบบนี้แหละ
โอ้ มาแน่มาแน่
แบบนี้เลยครับพี่
มาแน่
นะผมเห็นกับตา
ช่วงหลังเนี่ยภาพหลุด
แน่ออกกันเยอะเหลือเกิน
อืม เพิ่งกลับมาจาก
มิง มิงชิคุยต้อง render ผมนี่เห็นกับตาเลยแต่บอกใครไม่ได้